ครับ ทักทายสบายดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พบกับนัทลาวล้านเปอร์เซ็นต์อีกเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ ยามแลงๆ ยามค่ำๆ ค้นหาหนังเค็มในตู้มาถุงหนึ่ง กะว่าสิมาอ่อมเนาะครับ ใส่ผักบั่ว อันดับแรกก่อนอ่อมเนาะ นัทกะทำการซอยให้เรียบร้อย หนังต้มมาเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ รับประกันว่าไม่เหนียวจริงๆ เพิ่นน่ะ ซอยจนกล้ามขึ้นพี่น้อง <laughs> เอาไปอ่อม ไปอ่อมกันเลยเนาะครับเนาะ เครื่องต้มยำลงไป ต้มหนังก่อนพี่น้อง เอาอีกจักรอบก่อน ให้มันได้นุ่มๆ เวลากินแล้วจั่งบ่สะดุดพะนะ ตำเครื่องอ่อมลงไปครับ นัทก็สิใส่เป็นพวกหอมแดง พริกเนาะครับเนาะ ใส่ข่า ตำขนาดใส่เป็นแหวนแล้วยังตำใส่อีกเด้อครับเด้อ ปรุงรสด้วยผงชูรส น้ำปลา ปลาร้า หลังจากนั้นรสชาติเฮาได้ นำผักบั่วที่เฮาทำความสะอาดและซอยไว้เรียบร้อย เอาลงเนาะครับเนาะพี่น้อง เบิ่ง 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 เบิ่งหน้าตา ปุ้ย ข้นคัก น่าจะบ่เหนียวหรอกครับ เบิ่งลักษณะแล้ว บางอย่างนี่มันคือเป็นก้อนแข็งๆ อยู่ ย้านแต่มันเหนียว เคี้ยวบ่ค่อยดีปานใด มา มา เว้าหลายยายห่างเนาะครับเนาะ มากินอ่อมหนังแซ่บๆ นำนัทเนาะครับเนาะ มาครับผม กินข้าวแลงนำกัน